สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุริศรีคุ้มขำกับรายการ เจ ซี Phoenix การเกษตร on tour นะครับ ตอนนี้ on tour มาอยู่ที่เขาชะเมานะครับ ก็มาดูในส่วนของแปลงนี้ ตอนแรกใบเดิมเขาสวยอยู่นะเนี่ย ใบเดิมเต็มหมดเลยเนาะ
ครับ ครับใบเดิมมันสวยแล้วครับ
เออ ก็จะมีมีโดนลมไปประมาณกี่วันแล้วครับ
โอ้เป็นเดือนแล้วครับ
อ๋อ โดนเป็นเดือนแล้วใช่ไหม
ครับที่ว่าพายุเข้าตอนนั้นลมแรงๆครับ
เออพอพายุมาปุ๊บนี่ฝั่งนี้ครับ ดูช่องลมเขาจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยช่องลมก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็เลยทำให้หลาย ๆ ต้นเนี่ย ใบหายไปประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นได้ อันนี้ถ้าเป็นสูตรสองก็ฉีดได้เลยครับฉีดบำรุงเพื่อเพื่อช่วยเขาอยู่แล้ว
ครับ ก็ต้องแยกสีหรือว่ารวมเลยครับ
เอ่อ สูตรหนึ่งรวมไม่ได้ครับ ถ้าสูตรหนึ่งนี้มันจะกระแทกใบ
โอ้ก็แยกสีอย่างนั้นนะ
อ่า ก็คือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย คือสูตรสองเนี่ย ไอ้ที่มีลูกเนี่ยเราฉีดทั้งทั้งหมดอยู่แล้วเนาะ
ครับครับ
อ่า บำรุงทั้งใบบำรุงทั้งดอกให้ยิ่งยิ่งบางอันที่มันไม่ค่อยยืดเนี่ย เราก็สามารถฉีดฉีดให้มันยืดได้
ครับ
ส่วนฝั่งฝั่งที่ว่ามันโกรนๆหน่อยเนี่ย ก็อาจจะเอาสูตรหนึ่งมาแซมแซมได้ครับ
ครับครับ
เอาสูตรหนึ่งมามาเสริมให้เขา พอถ้าไม่ดึงใบเลยเนี่ยเดี๋ยวมันแห้งนะ
ใช่ครับกิ่งมันจะแห้งครับ
เออเออ แต่สูตรหนึ่งเนี่ยเราไม่ห่วง พอฉีดสักสองครั้งเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปียกมาหมดเลยครับ มันจะปีเร็ว
อ๋อ ครับ
แล้วช่วงนี้เขายังไม่ใส่ทางดินด้วยเนาะ
ยังยังครับ
อ่า พอไม่ใส่ทางดินไอ้ที่แห้งๆแบบเนี้ย <laughs> จะมีปัญหาละ มันจะแห้งเลยเพราะมันไม่ได้อาหาร เนี่ยครับ อันเนี้ยฝั่ง แต่แต่แยกฉีดเอาได้เนาะ
ได้ได้ครับก็
ก็ก็ <laughs> อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
ได้ครับ
เพราะว่าสูตรสองเนี่ยต้องไล่ไปก่อนเลย แล้วก็
ครับ ก็ผมว่าจะฉีดฉีดดอกก่อนนะครับ
อ่า
ครับ
สูตรสูตรสองเนี่ยฉีดดอกแล้วก็ใต้ใบได้เหมือนกันนะครับ
ครับครับ
ใต้ใบเพื่อให้ให้อาหารเขาเข้าไปเลย แล้วก็อาจจะแยกถังสูตรหนึ่งมา แต่ว่าสูตรหนึ่งเนี่ยต้องพยายามโฉบเฉพาะฝั่งเนี้ยครับ ฝั่งฝั่งที่ไม่เป็น เพราะถ้าไปโฉบฝั่งที่เป็นไอ้ฝั่งฝั่งที่สมบูรณ์เนี่ยออกเลยนะครับ
<laughs> อ๋อฉีดฝั่งเฉพาะที่ว่าเราจะต้องการไม่ให้
สูตรหนึ่งนี่ ฝั่งอ่า
อย่างเงี้ยดอกช่อเดียว
กิ่งมันแห้ง
ใช่ใช่
ครับครับ
เพราะเพราะถ้าไม่ประคองเนี่ยมันมันแห้งแน่นอนครับ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เลยวางแผนแบบนี้สูตรสองเนี่ยเอามาฉีดทั้งสวนเลย แล้วก็ต้นไหนที่อย่างเงี้ยยังพอได้ไม่มีปัญหาครับเนี่ยอย่างเงี้ยแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่
แยกถังฉีด ฉีดเฉพาะ ก็ใบมันกำลังแตกนะเพราะเจ๊ต้องการอยากให้มันมีใบ
อ่า
ไม่อย่าไม่ให้กิ่งมันตายพายกันทำมันแตกเนี่ยดีแต่
ใช่ถ้าเกิดว่ามันมีใบมัน
อ่า
แต่กลัวลมมากระแทกมาสิไม่รู้ลมจะมาเวลาไหนอีกกลัวแบบเนี้ย
ไม่ตายภายหรอก ใช่ก็ไม่รู้แหละอันนั้น
อืม พอนี้ถ้าไม่ฉีดเนี่ย ถ้ามันยืนแห้งเนี่ย กรอบแน่นอนหายไปฝั่งนึงแน่นอนครับ
ครับ
ก็ใช้สูตรหนึ่งประคองไปก่อน
แล้วฉีดยังไงคะเวลาใช้สูตรหนึ่งจะฉีดเฉพาะตรงนี้เหรอคะเนี่ย
เฉพาะฝั่งนี้ สูตรหนึ่งถ้าฉีดฝั่งนี้ไม่ได้เลย <laughs> ฝั่งที่เต็มเต็มเนี่ยมันจะกระแทกเลยนะครับ เพราะนั้นฉีดต้องต้องต้องแค่ว่าโฉบโฉบก็พอให้เขาได้อาหารพอ
ครับอย่างนั้นก็ถังเดียวน่าจะพอ
ใช่ แต่สูตรสองเนี่ยใต้ใบใต้ท้องกิ่งเนี่ยเน้นได้เลย ตรงดอกที่กำลังยืดเนี่ยเน้นได้เลย มันจะช่วยขั้วเหนียวด้วยนะครับขั้วเหนียว
ค่ะ
ขั้วเหนียวสมบูรณ์เกสรใหญ่ เพราะนั้นเนี่ยแต่ทางดินเนี่ยช่วงนี้เรายิ่งงดด้วยไงทางดินไม่ใส่ด้วยเนี่ยไอ้ฝั่งฝั่งเนี่ยจะมีปัญหา
แต่แต่ใส่ได้ไหมทางดินเนี่ยครับ
ถ้าถ้าไม่ ยังไม่ควรใส่ช่วงนี้ไม่ใส่เลยครับถ้าเป็นทั่วๆไปไม่ใส่เลย
ครับครับ
ไปใส่ตอนที่มันเป็นไข่ไก่
อ่าใช้ไข่ไก่รวมถึงอาจจะเป็นช่วงที่ว่าไข่นกกระทาเราจะมาสังเกตอีกทีนึง ว่าหนามเขาเป็นยังไงบ้างถ้าหนามเขาออกขาวออกเขียวอย่างเงี้ยใช้ได้ แต่ถ้าออกแดงแสดงว่า
นู่นมันมีอยู่ต้นหนึ่งมีลูกครับ
ไม่พอ
มีอยู่ต้นหนึ่งมีลูก
อ่า เนี่ยชุดเนี้ยจริงๆพอไว้ได้หมดครับเพราะมันไม่ได้มากผมนึกว่าเกินแบบเกินครึ่งต้นอย่างเงี้ย
มันก็มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็
เออประเมินเอาก็ได้อย่างฝั่งเนี้ยไว้ได้หมดเลยเพราะใบเขาเต็ม
อืม
ช่วงนี้ก็บำรุงใบไป
แต่เราก็ไปจุดที่ที่ว่ามันหนา
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยเนาะ
แล้วที่ไฟแห้งๆอ่ะ ต้องต้องต้องเลือกฉีดแล้ว
อันนี้หายไปครึ่งเลยเหมือนกัน
ครับก็เดี๋ยวก็ต้องแยกฉีดสองรอบ
อืม
เหนื่อยหน่อยอะช่วงนี้ <laughs> เห็นใจคนฉีดเลยนะเพราะมันยากยากครับฉีดฉีดรวมกันไม่ได้เนี่ย
<laughs>
ก็เราถึงให้ <laughs>
ตัวนี้
เออ
เล็กบอกให้ให้มาดูไง
ฝั่งนี้ โคนเลยเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเนาะ
ต้นนะครับ
เอ๊ะแต่แต่ไม่มี ไม่มีประวัติเรื่องต้นล้มเนาะลมแรงขนาดนี้
ไม่มีไม่มีครับต้นต้นไม่ล้มครับ
อ๋อเพราะบางทีถ้าลมลมแรงมากๆหรือทำช่องทางมาลมมากๆเนี่ยเขาจะทำสมอบกกัน
ชื่ออะไร
อ่าอันนี้อันนี้พูดเผื่อไว้นะอย่างที่ท่าใหม่เนี่ยโดนทุกปี
กาดำกาดำ
อ๋อ
แต่ท่าใหม่เนี่ยพอลมแรงๆมันล้มเลยครับเพราะนั้นต้องถ้าตรงนี้ไม่เนื่องจากดีหน่อยคือต้นมันไม่ได้สูงมาก
ใช่
อันนี้อันนี้คุมยอดแล้วมั้งครับ
ตัดยอดไม่กล้าให้สูงค่ะ
อ่าอ่า
ยังยังไม่ได้คุมเลยตัด ยังยังไม่ได้คุมใบยังไม่ได้คุมยอดเลยครับ
อ่า ครับครับ เพราะว่าผมว่าเอาสูงประมาณนี้กำลังดีสูงกว่านี้เวลาลมแรงๆเนี่ยอืม
ใช่ครับก็ตัดแล้วตัดยอดตัดอะไร
เนี่ยเนี่ยโอ้โหอันนี้อันนี้เหมือนกันเนี่ยเริ่ม ไม่รู้แห้งหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่แห้งครับมันกำลังจะ
อ๋อปีอยู่เนาะอ๋ออ๋อ
อยู่ครับ
<laughs> เนี่ยเสียวอย่างเดียวถ้าใบไม่มานี่กรอบแน่นอน
ครับ
มันก็มันจะตัวเล็กๆอยู่เลย
เอาสูตรหนึ่งบำรุงได้เลยครับ หรือว่าถ้ามี ส่วนแมกนีเซียมเนี่ยมันเอามาไว้ฉีดเร่งแก่ อย่างสมมติว่าใบใบต้นไหนที่มันมีใบค่อมรุ่นอยู่อะ ยังยังมีใบอ่อนอยู่อย่างเงี้ยครับเขาก็จะเอาแมกนีเซียมเข้มๆกับศูนย์ห้าสองสามสี่
แมกนีเซียมเล็กจัดมาให้สามขวด
อ่าครับ
ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนั้นคือเอาไว้กรณีเอาไว้ฉีดกลบ มันมีใบใบอ่อนหลงคาต้นอยู่อย่างเงี้ยอันนั้นต้นที่เต็มเต็มมันนะครับเราไม่ต้องการใบอ่อนเงี้ยเราก็จะฉีดกลบไปเลย อันนั้นตัวตัวแมกนีเซียมนะ
ฟัง เอ่อมันแมกนีเซียมมาสามขวด